อุ้ยนั่น <laughs> จัดให้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามายามบ่วงอีกครับพี่น้อง อากาศก็หนาวแห้งครับ เลยต้องผิงไฟก่อนพี่น้องครับ ทางศรีสะเกษหนาวแห้งครับพี่น้อง ได้ยินว่าจักองศาบ่ครับสิบสี่บ่ โอ้หนาวแห้งครับ มื้อบ้านก็บ่ถึกพ่อโตครับบ่วงเจ็ดหลังพี่น้อง ผมก็เลยเอามาใส่เพิ่มอีกครับสิบสามหลังครับ เป็นเศร้าหลังครับพี่น้อง หมายก็งามอยู่สิบสามหลังมื้อวาน ถ้าลุ้นกันครับ มีโตมีแต้มให้บ่ครับ ไปพี่น้อง เวลาก็เกือบโมงแล้วครับ ลุ้นกันครับ ไม้นี่ บ่ยางเลยครับ โอ้ยบ่วงไผมาใส่สอนบ่พี่น้องนี่ จักมาใส่ช่วงใดครับ ผมต้องเก็บแล้วครับ เก็บของผมออกแล้ว บ่ไหวดอก นี่มองนี่อีกหลังหนึ่งครับ ก็สิเก็บคือกันแล้วครับมองนี่ บ่ยางเลยครับ นี่ครับไม้นี่ ใส่เมื่อวานครับพี่น้อง ยางให้บ่ อู้ยางอยู่ครับ แต่บ่ถึกมันครับพี่น้อง คือสิหนูหน่อยแล้วครับโผนครับ เหยียบจนมุนเบิดครับบ่วง นี่ครับทางมันพี่น้อง ห้อยเท้ามันมีแต่ห้อยหน่อยๆอยู่ครับ หนูยังบ่ทันใหญ่ครับ หลายหลังเลยครับ มีแต่ย่างซูนซื่อๆครับพี่น้อง บ่ถือครับ สิมานให้บ่ครับมื้อนี้ เบิ่งทางมันดีละครับพี่น้อง มันเหยียบขี้ตมครับ เอ้ย ผมได้ใส่บ่มองนี่ โอ้ใส่อยู่ครับ นี่ครับพี่น้องบ่ยางเลยครับ พูนหลังพูนน้ำก็บ่ยางครับ สิมาให้บ่ครับมื้อนี้ สิได้ให้พ่อโตบ่พี่น้อง ได้บ่ได้ก็สิลงคลิปแล้วครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะครับพี่น้อง มันบ่ได้ครับ หลังนี้จั่งใด บ่ย่างเลยครับ หลังนี้ล่ะ หลังนี้ก็คือเก่าครับบ่ย่างเลยพี่น้อง หลังอยู่ป่าหญ้านี่ครับ ทางจนแปลนคือกันครับพี่น้อง จั่งใดครับ ย่างอยู่ครับแต่บ่ถือครับเบิ่งติล่ะ วงแหนบมาด้านข้างเลยครับ โอ้ นี่ครับไม้นี่ ผมมาใส่เมื่อวานครับพี่น้อง ย่างให้บ่ โอ้พูนครับอยู่ทางพูน นี่แหละครับ บ่ย่างเลยพี่น้องครับ พูนครับ ห้องนี้อีกหลังหนึ่งจั่งใด อืมมึงนี่ก็บ่ย่างครับ พูนพี่น้อง บ่หมานให้อีหลีบ่นี่ หลังนี้จั่งใดครับหลังนี้ นั่น ย่างอยู่พี่น้องแต่บ่ถือครับ เบิ่งติล่ะครับ บ่วงจนอันนี้มา ด้านข้างเลยพี่น้อง มีแต่หนูหน่อยแล้วครับ จังบ่ถืกมันพี่น้อง เบิ่งฮอยเท้ามันติล่ะครับ อ่า หอยเถามันบ่ใหญ่เลยครับมีแต่หนูหน่อยพี่น้อง นี่อีกปองหนึ่งครับ เออ จุดแปลนเลยครับพี่น้องพูนทางมันไปพูนครับ บ่วงที่ผมกู้มาจากพูนว่าหันเดี๋ยวสิเสียบมังหนีจากหลังครับ อู้เบิ่งทางมันแต่ละครับพี่น้องจนแปลนเลยครับ พูนครับ พูนพี่น้อง อุ้ยนาน <laughs> จัดให้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> มีแต่ใส่นี่ตัวครับพี่น้อง สมพ่อแหละมันย่างบ่ถือครับพี่น้องครับ ผมขอเก็บก่อนครับ มันเปียกน้ำครับ <laughs> หนูตกน้ำพี่น้อง มีโตให้แล้ว นี่ครับพี่น้อง ใส่ว่าใหญ่แล้วครับ โอ้ มันถือไก่น้ำพี่น้อง เปียกเบิดครับหมานเลยครับหมานต้นหนึ่งแล้วพี่น้อง ว่าแต่บ่หมานตัวครับ ขอเก็บก่อนครับ ได้แต้มหนึ่งเลยครับพี่น้อง ยังอยู่ประมาณเจ็ดหลังนี่แหละครับ พูนทางพูนครับ มีโตมีแต้มเพิ่มบ่พี่น้อง ไปครับไปลุ้นกันอีกครับ หลังนี้ก็บ่ยางครับ ยังอยู่หลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ ไม้ออกจะงามครับ ได้แต้มเดียวบ่นี่ มีแต่หนูหน่อยครับหนูใหญ่เขาเจ้าเอาไปก่อนเบิดเลยมั้งพี่น้อง เห็นแต่ไม้เขาเจ้าใส่อยู่ครับ พูนครับเห็นแต่ถุงเต็มเลย เพิ่นเฮ็ดไม้ไว้ หลังสุดท้ายก็เงียบอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย หือ อ้าว มันคือหลังมาทางนี้แล้วครับพี่น้อง มันนี่แหละครับบ่วง พูนครับทางอยู่พูนครับ โอ้คือดินมานี่มองนี่ครับ โอ้ คือเป็นจังสีเนาะเดี๋ยวผมขอเฮ็ดไม้ก่อนครับ มาสรุปผลงานกันครับพี่น้อง นี่ครับ ได้หนูหน่อยแต้มเดียวครับพี่น้องโอ้ หมายออกจะงามครับ แต่ว่ามีแต่หนูรุ่นนี้แหละครับ หนูยังหลายอยู่ครับมีแต่รุ่นนี้แหละพี่น้อง ตัวใหญ่เข้าเจ้าใส่เอาไปก่อนเบิดแหละครับ เห็นแต่หมายเข้าเจ้าใส่ครับ เห็นกู่ดนแล้วครับ ผมเลย ผมเลยเอามาใส่เมื่อวานสิบสามหลัง ไปใส่ไม้เพิ่นนะครับ หนูก็ยังหลายอยู่แต่ว่าบ่มีตัวใหญ่ครับ แต่ว่าก็บ่แน่คือกันครับพี่น้อง ถ้าลุ้นอีกมื้ออื่น สิมาให้อีกบ่พี่น้อง สิยังมีไซส์ใหญ่อยู่บ่ครับ แต่เห็นฮอยมันก็ส่วนมากก็มีแต่รุ่นนี้แหล้วครับ ถ้าลุ้นกันอีกมื้ออื่นพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ